สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ สั่งพิซซ่าฮัทมานะครับ ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แล้วก็แถม 1 นะครับ ในราคา 469 บาทนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาพักกลางวันนะครับ กินข้าวกันหรือยังครับ วันนี้มากินพิซซ่าด้วยกันนะครับ ก็เป็นลูกอีสานนะครับ นานๆกินทีนะครับ เอาตรงๆว่าก็ไม่ได้ค่อยสั่งพิซซ่ามากินเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็ถือว่า มากินเป็นเพื่อนทุกคนนะครับ <laughs> มากินกันเลยครับ อันนี้ดูถ้ามันเหมือนน่าจะอร่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นขอบชีสด้วย นะครับ ของเขาแถมเฉพาะมะเขือเทศมานี่ก็มี มายองเนส มีซอสพริกมาด้วยนะครับ มาเอาชิ้นที่หนึ่งกันเลย ชิมขอบมันก่อนแล้วกัน มีความนุ่มๆนะครับ แล้วก็มันแถม อ่านก่อน ซอส มันเขียนคำว่าซอสเฉยๆนะครับ เรามา ลองดู ความหอมมันก็จะเค็มๆนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็นชีสด้วย นี่ครับทุกคน อาจจะแบบ ไม่ค่อยสะอาดหน่อยนะ อันนี้เป็นซอสพริกนะครับ พอเป็นมายองเนส แต่ว่าไม่ได้มาจากพิซซ่าฮัทนะครับ มาจาก ที่อื่นไม่บอก ทำไมกินแต่ขอบมัน รู้สึกว่าขอบมันอร่อยจริงๆ นะครับ เบคอนชีสนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อร่อย อันนี้หน้ามันหลุดออกมาจาก ถาดมาลองมาชิมฝั่งนี้นิดนึง อันนี้เป็นแบบดีลักธรรมดานะครับ นี่ กินก็ไม่รู้ว่าเขาต้องกินยังไงนะครับ มันมีไอ้นี่มาให้ด้วย เป็นใบพวกออริกาโนอะไรสักอย่าง แล้วก็พริกนะครับ ก็ไม่ค่อยจะปรุงเท่าไหร่ ก็ใส่แค่ซอสทั่วไป แบบแป้งนุ่มนะครับ ไม่ใช่บางกรอบเป็นหนานุ่มนะครับ แล้วก็เป็นฮาวายเอียน อันนี้ออกมานะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งชิ้นกรอบๆ แล้วเพื่อนๆกินข้าวกลางวันกับอะไรครับ อันนี้เป็นหน้ามันนะครับตรงนี้โอ้น่ากินอยู่นะ บ้านนอกกินพิซซ่าครับ ถามว่ากินหมดไหม ทำยังไงจะให้เหลือ <laughs> จุดไคลแม็กซ์ผมชอบมาก คนอ้วนก็จะชอบอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันๆกรอบๆทอดๆหน่อยนี่ครับ เมื่อกี้เป็น มะเขือเทศ ลองซอสพริก ไม่รู้เข้ากันปะ นี่เลยนะฮะ บ้านๆ มีโปรโมชั่นอยู่ทุกคนลองซื้อมาชิมนะครับ มีความชีสแล้วก็เบคอนหน่อยๆ ใส่ลงไป ดูมุมมามเนาะ แบบไม่ใส่ซอสอะไรเลยก็ หอมๆนุ่มๆเหมือนกินเบเกอรี่นะครับ เบเกอรี่พวกหน้าชีสหน้าพิซซ่าอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าอันนี้เขามาไว้ทำอะไร อันนี้เอามาไว้ทำอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเขาเอามาไว้ทำอะไรกัน เสียดายตรงนี้ หน้ามันหลุดเพราะว่าผมกินแป้งมันไปแล้ว นะครับ หน้ามันก็จะเป็นฮอทดอกนะครับ กุ้ง เลือกกินหน้าเหมือนเด็กๆ แล้วก็อันนี้อร่อยเหมือนไก่เหมือนอะไรสักอย่าง ชีสอีกสักนิดนึง ทุกคนดูชีสมันแบบอ๋อมันเป็นชีสออกมา นี่เห็นไหมมันชอบหน้ามันหลุดเพราะผมเอียงๆแล้วหน้ามันก็กองอยู่เนี่ย นี่ คนดู เนี่ยสกปรกนิดนึงนะครับมือเพราะว่าใช้มือกินอะชีสมันอยู่ในเนี้ย ลองกินแบบ ครบทุกอย่างเลยใส่ ไอ้ใบอันเนี้ย โรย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 ลงไป อาจจะโรยในนี้โอเคลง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 ปุ๊บ ใส่พริกนิดนึงเราโตแล้วเราต้องกินพริก แต่เยอะไม่ได้เดี๋ยวร้องไห้ นี่ไปดู ใส่มั่วไปเลย ต้องใส่ซอสด้วยใช่ไหม ต้องใส่ซอสด้วยนี่ <laughs> กินแบบสกปรกมาก ปุ๊บ ลองดูครับ ก็จะเพิ่มความหอมขึ้นมา เอารสชาติเผ็ดขึ้นมานิดนึง เอาตัวนี้ ใส่กับซอสคราวนี้ ดูนะครับ ความรู้สึกเหมือน พวก ซอสที่เขาใส่ในสลัด อะไรเงี้ย ผมไม่รู้แล้ว แต่ว่าสั่งมากิน โอเคนะครับ มายั่วน้ำลาย แกะกินเหมือน ผมคิดว่าถ้ากินแป้งอ่ะ ไม่หมด ยังไงอย่าลืม ทานข้าวกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะลองอันนี้แนะนำโปรโมชั่นนะครับ สั่งจาก LINE MAN 1 แถม 1 ซื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็แถมตัวนี้ 469 บาท ที่458 458 หรือ 59 แล้วก็ค่าส่งอีก 9 บาทของ LINE MAN นะครับ นี่แนะนำเลยของพิซซ่าฮัทนะครับ อันนี้สาขา UD นะครับ อร่อย อร่อยจริงๆ แต่สารภาพว่า ให้กินบ่อยๆก็ไม่ได้ มันเลี่ยนเนาะ มันไม่เหมาะกับ ไม่ถูกปากเราเท่าไหร่ เพราะเป็นอาหารที่จัดจ้านมีปลาร้าบ้าง นัวๆหน่อย อันนี้ก็ นานๆกินทีครับ แก้หิว พอดีกักตัว โควิดกักตัว นี่ผมเล่นกินแต่ขอบไปเลยมันอร่อย อีกสักคำหนึ่งก่อนอำลาพาจากพี่น้อง เราจะสวมบทเป็นบ่าวเท้าแล้วสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ ไม่ใช่บ่าวเท้านะ เป็นบ่าวนนท์ คำสุดท้ายแด่อาหารกลางวันครับ บ๊ายบายครับ